สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hong_GR นะครับวันนี้กับเกม Roblox map ABA ที่เรารักนะครับ ABA ที่เราคุ้นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ ทั้งหมดสี่คนนะครับ รวมผมด้วยเล่นเป็นแมตช์สองสองนะครับ เพราะว่าสี่คนพอดีก็เลยจัดทีมเลย อาจจะมีเปลี่ยนโหมดบ้างเป็น Free for All นะครับ ก็ไปรับชมกันเลย
มันน่าเกลือมันหายตัวได้
เฮ้ยสามมุมเป็นจตุรเทพ
เฮ้ยผ่านแล้ว
ใครว่าเคน
แอบมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยหายไปเลย
ลา
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยผมไปห้ามกระโดดเหรอวะ
ไม่เนี่ย โอ้ย โอ้ยมี damage ขึ้นด้วย
ดักกโบดักกโบดักกโบ
โอ้
ฮ่า
โอ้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 
เฮ้ยไอ้ไม่ยิงยาสลบใส่
โอ้เฮีย
ปิ้ว
เฮียกูตัวกูมาหมดหลอดแล้วเฮีย
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ เคาน์เตอร์เลย
ปิ้ว
โอ้ ไอ้เฮียเข้าตัวตาย
ทำไมกูกด skill ไม่ได้
เฮ้ยทำไมมึงไม่เห็นยกมือเลยวะ อืม ต่อต้องเข้าหลังลืมไปโอ้ยกูจะเข้าไงเนี่ย
ไอ้เฮีย
เข้าอย่างนี้ไง
เฮ้ยแม่งหายตัวไปฮะมันหายตัว
ไม่ตูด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 
โอ้ย
ก็ไม่
ดูดดูด
โอ้
เออ
ครับพี่ฮ่
ปิ้ว
โอ้เฮีย
าโอ้โหว้าว
นี่นี่ต่อยโกคู
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดักกโบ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 
โอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้ยป่า ป่าแล้วโอ้สองมุมสองมุมโอ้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  โอ้ยนี่ไงสีแดง
ว้า
มึงหัวเราะอะไร
ไอ้เหี้ย
กูตาย
ไอ้เหี้ยแค่กระสุนปืนไอ้เหี้ย
ถ้าโดนยิงเรื่อยๆมันจะสลบอ่ะมันเป็นลูกดอกยาสลบอ่ะไอ้กระสุนปืนมันอ่ะ
เออเข้ามา กันก่อน
โอ้ยไปดูรีวิวมาไอ้เหี้ยแม่งไม่ยิงทุกนัดไอ้คุณโดนทุกนัดอุ้ยนี่ห้าหมื่นชื่อ
คนอยู่
ลอสเอาตัวแตกเลย
อุ้ย
หรือว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วก็กโบแล้ว
กำลัง
โอ้
ก็กโบ
พับจอไปอีกเกมหนึ่งไอ้เหี้ยกลับมาปุ๊บกูตาย
โอ้โอ้ โอ้ไม่เคาน์เตอร์อ๋อ เออระวังเคาน์เตอร์ด้วยกดเจอด้วย
อ่า ลบมาไหม
มันยิงอีกแล้วมันยิงอีกแล้วเคลียรี่เอ้ยมันถ่ายตัวมันถ่ายตัวระวังนะ
เฮ้ย นี่ เกลือเกลือ
เกือบเกือบเกือบ อืม
โอ้
แล้วก็กโบแล้วก็กโบ
ขอร้องล่ะ
เฮ้ยตูดเลยตูดเลยตูดเลย
แล้วก็กโบ เอออุ้ยเลสโอ้โหโคตรแรงอ่ะ
นี่ นี่นี่อีมาเดโมเออเออเออ
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
มันไหลโอ้โห
อ้าวร้องเลยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ้าวอย่างงี้ต้องไปเติมกินเล่น
กันก่อนมุกเกนมุกเกน
ลาดอุ้ยอีแม่งดูเคาน์เตอร์อย่าแล้ว
เออเออ เฮ้ยสีแดง
โอ้
สีม่วง
เฮ้ย
ออกได
เกือบเกือบ้
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยหาตัวทันเลยสลับตัวสลับตัวจากการโกคูทีไปแล้ว
ไว้เลยโอ้แม่งไม่ถึง อืม
ซูเปอร์ลอส
ไอ้เงี้ยสีแดง
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแปลงร่างเลยคุย
ไอ้เหี้ยมันแปลงร่างกันหมดเลย
โอ้ยเฮียแล้ว
คุยกับบอสก่อน
กูโอ้โหว้าวอย่าแล้ว
โอ้ยนี่สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบินโคตรไกล
โอ้แล้วคุยโคตรนานอ่ะ
ขอพลังทุกคน เฮ้ยเอ็ม
โอ้ยว่าแล้วไม่เข้า
เอ็ม โฟร์ แม่งยิงไม่ยืดเลยเว้ย
โอ้ ย
ยืนดูไม่ได้เออตาย
เฮ้ยเดินติดแมปอีกฮะ ลาส เมเทโอบัสเตอร์เออเออ
เฮ้ย
เตอร์แคนนอน
ตอนนี้
ยูบ
ตอนนี้กูอยู่ในเกมแล้ว
เอฟโบ
บอกได้บอกได้
ปัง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 
ต้องเจอตอนนี้
น้อง เฮ้ยยังแม่งหายตัวอีกแก
นี่
โอ้ย
เฮีย
ไม่ไม่กันกันกัน
เอ้าไอ้เหี้ย
โดนด้วยอุ้ยไอเซนตัวใหม่อือ
อืม
นี่ไง
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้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 ตามเวลา
เฮ้ย นี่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 เฮ้ยบุรีบุรี
เออ
โอ้แย่แล้ว
เฮียเอ้า
ไอ้เยโบลี่ฮะ
เฮ้ยแอบปอบ
โตไหมยังกับมันอ่ะ
โอ้ยแอร์ปลอม
โอ้ย
ที่พาดอาเบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังแรงอ่ะ
เฮ้ย นี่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  นี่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 
โอ้ ย
นี่นี่โอ้โอ้
อืม
โอ้ยโดดด้วย
โอ้โอ้เออตาย
ไอ้เหี้ยสกิลว่าว
เฮียอะไร
อืมตัดเวลาตัดเวลา
ไอ้กูตีแม่งเก่ง
อืมล้างปลอมไหมน้อง
มาละ
โกรธ
นั่นล้างปลอมโอเคกูไม่ขึ้นเลย
โกรธเลย
เจอผู้บริหารความหล่อหน่อยกูมาบริหารความหล่อละ
เฮ้ย
เออ
เออฟันเลย
เฮ้ยส่งกินดูส่งกินดู
ไม่ได้
เอาสวยอืม
โอ้โห มันไม่รอดแต่มัน
เอา
เรา
โกรธ
เลย
มันไม่รอดแต่มันโกรธ
ไปเลยเออ ดีดีดีโอ้ย
เรียบร้อย
พี่ด้วยไอเซนพี่ด้วยเอ
ฟันเลย
มีดีแค่ไอ้บ้าคลั่ง
วิ่งหนี
โอโดโอโดหายป่า
เฮ้ย
ตัวแตก
มีดีแค่
ซื้อไม่ได้
โกรธโบลี่
ไอ้บ้าคลั่งมาแล้ว
ไอ้แกยังเลเวลน้อยอยู่ไอ้แกเพิ่งเลเวลห้า
เรียบเล ย ไปเลย
อ๋อ
มาแล้ว
ช็อต
สกัด อุ้ยมันสโลว์หมดเลยนี่ว่าไอ้เหี้ย สปี
โอ้โอ้โอ้ย
สหัส สหัสบุรีโอ้โหแรงกัน
เฮ้ย
ฟันเลย เฮ้ย
โอ้ยยา
เฮ้ย
รีตีแล้วรีตีแล้ว
ลา เอ้ยนี่ก็นี่ก็นี่ไม่สังหารไอ้โอ้ยพี่มาดูนะ
โอ้เคาน์เตอร์ไปแล้วเคาน์เตอร์ไปแล้วโอ้โอ้ย
เฮ้ย
บุรีเลย
ว้าไปเลย
นี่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 
ช็อตเล ย
โอ้ยที่ผ่านละรอก่อนหายไป
ไม่หนีเลย
โอเคนะ เฮ้ยจูบ้าดูวะ
โอ้กด skill ไม่ได้ยังไงอยู่ฮบอส
แอบก่อน
ปิวปิวปิว
ไอ้
รอสังหารจูบ้าก่อน
ไอ้เย่จะเคาน์เตอร์ตักได้ ฟันลาย
โอ้ยจะตาย ไม่ไง
เอ้ย
โอ้ยแพ้เกขึ้นแล้วไปแล้ว
ชิบหายแล้วเพลงแม่งขึ้นแล้ว
อะไรจุดจุดบ้าจุดด้วย
อืมเดี๋ยวช่วย
เออ เกิดอะไรขึ้นก็ตีมั่วตีมั่วก็เลยขึ้นเลย
ช็อต
เอามึงมาสู้กูหน่อยว่าในเรื่องอะไอ้เหี้ย
ต้องไปเจอเพื่อนแกหน่อยปีไปสักปีหมดเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยมันทำ
เฮ้ยไม่กั้นเวลาแม่งไม่โดน
เฮ้ย
นี่
อิจิโก้อิจิโก้
ล่างฟันดำมาแล้ว
อุ้ยเปลี่ยนรักเลยเปลี่ยนรักเลย
โอ้ไปกันเลยไม่เอาเลยไม่เอาเลยไปเลยสู้กันเลยหนีก่อนอย่าเข้ามาดู
ไอ้เหี้ยแล้วเพลงมึงตีกันนี่อ่ะ
สู้เลยตัวเก่งสองตัวสู้กันเลยไปแล้วตัวประกอบหนีก่อน
ไอ้เจนหนอเจอจูฮาบัตได้เปล่า
โอ้โห ไอ้นั่นไม่ตัวประกอบมันเป็นพระเอกไม่ใช่เออ
บนบนบนเนาะสู้ใครมาใคร
อืมอืมอืม เฮีย แต่ถ้ามึงอะ
โอ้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  โอ้
เฮีย อุ้ยชิบหายแล้วหมดอุ้ยอุ้ยกูชิบหายแล้ว
ไอเซนล่างหนักแน่
ชิบหายอะไรไม่มีคำว่าชิบหายในจูฮาบัตไอ้เฮีย
โอ้ยเปลี่ยนร่าง
เฮ้ย
เออไอเซนจะแพ้ดิไอเซน
หูเรื่องก็คือมันคอเลยเฮ้ยเฮีย
เป็นเด็กโกไม่ใช่
โอ้ย
ไอ้
ไอเซน
เย้
ไอ้เฮีย
โกไม่ใช่ ไหลไปหาเลยไม่รู้ว่าอยู่ไหนดำดินอยู่ตอนนี้
หัวตา
เฮ้ย ไอ้ไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ก็ตะโกนมาใส่กูไอ้สัส
รับติดตาม
ไอ้จมดินไอ้เตจมดิน
ไอ้กูจมดินเลย มีต้องหาหาตัวช่วย
อ๋อ
ดำดินเลยหน่อยเฮ้ย โอโด
อืม ชิบชิบชิบ ว้าว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เอ้ย
อย่าแล้วอ๋อโอ้ยแลนเซอร์กูโอ้
อืม แล้วก็
โอ้ย
เด้
ตั้งได้ไงอ่ะ
อืม
เฮีย
เฮ้ยเสียบเลย
มาแล้ว
โอ้ชิบหายละ
อ้าวบึ้ม
ว้า
เฮ้ยไปเล่นนอนแล้วโดนแน่นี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 ่
กูแย่เลย
อืมโอ้ย
โอโด
อย่าแล้วโอ้ยกาแตกลืมไปท่านี้เฮ้ย
ยกยัก เออ เอ้ยเข้ามาเลยเวจิเตอร์
โอ้ชิบหายแล้ว
อ้าว ปุ๊บ
อุ้ยเคาน์เตอร์โอโน
เปิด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 
เฮ้ย บึ้ม
แม่งมีคนรอเสี้ยวอยู่เฮ้ย
เป็นยังไงวะ
เข้าหลัง
ปึ๊บโอ้ยนี่ไง
ป๊อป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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ไอ้มันด้านล่างกูอะไร
โอ้ยแม่งตีคู่เลย
แล้ว
โอ้แย่แล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไงวะ
แย่แล้ว
อย่างนี้
บอกได้บอกได้บอกได้เหรอ
เฮ้ย
วิ่ง
ปืนเข้าไปโคเมตสไตล์
เฮ้ย
โอ้
อ้าว อ้าวเฮ้ย
บึ้ม
โอโดเออ
บึ้ม
อย่าเฮ้ยล่างหัวหัว
อ้าวเพลงดับเล
ล่างหัวเรือไม่จริงว่ะ
ย <laughs> ตีเลย
เออตัวงงมันเลย เออ
ไว้อ้วกเยอะ
เก็บเกก่อนเก็บเกก่อนจะเพิ่งเลยนี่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 
เฮ้ย อืมซุปเปอร์ฮีโร่มา
อุ้ยเชี่ยกดผิด
ไอ้
แล้ว
โอ้ย
อ่ารับศึกไว้แล้วกัน ผมไม่อยู่แล้ว
ไปปิ้ว โดน
เออ
โอ้
เฮ้ยจับไปโดน
มันมาทางไหนเนี่ย
เออเออเออ
ปึ๊บปึ๊บโอ้ยแย่เลย
เออ เท็กซัสสแมัชโอ้ยาแล้วหนีหนีหนี
ไปเลยที่ตก โอ้ยแรงตั้ง เฮ้ยนี่จัดการก่อนเดี๋ยวมันเก่งเดี๋ยวมันเก่ง เร็ววันนี้กินตก
ไอตัวนั้นดีว่า
ร้านนี้ก็เก่งอยู่แล้วโอ้ยสตาร์เบิร์สตี
ไปเลยที่ตกคุกเร็ววันนี้แข่ง
ล
เออ
ฟ้าไม่นี่โอ้โอ้
กระโดดด้าสแมัช
อ่ะเอ้ยอ้าวเอ้า
เท็ก เท็กซัสสแมัช
ตายเลย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยหนี
แล้วเรียบร้อย
ไปมักจะดีเสมอ
เอ้ยแย่ละรู้แล้วมันจะทำอะไรหนีก่อน
เฮ้ยเกียร์สแมัชอีกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเกียร์สแมัชอีกแล้ว
แข่งไปซะ
อุ้ยโอ้ยไม่ความได้
ตาย
ไปซะไม่จริง
เออความได้ด้วยเออพวกรู้อ่ะ
ปีกลุงเลยตาบนส
โอ้ย
เอาล้างทอง
ตรีมเลยวันนี้รีโต
เออเท็กซัส
เลย
คุง
สแมัช
แผ่ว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 
เดด้าสแมัช
เจ๋ยโอ้ยเล่นเล่น
ไปปืนแพ้หมดเลย
โอ้ยจับไม่โดน
โอ้ยโดนอัดมุม
เฮ้ย
อืมอืม
ไม่จริง
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดนวะ โดนไม่โดน
โอ้ยอย่าแล้ว
อีกอีกอีก นี่ไง
โอ้ย กระดา
อ่าเจอตัวที่
เป็นฟอร์มเลยไปเลยมังกร
โอ้ย
เจอตัวที่โหดที่สุดในดราก้อนบอลเลยเปล่าเอดิลิเรื่องสร้าง
อุ้ยเยี่ยมครับ
เออสี่สิบห้าดาวไปน้อง
ไปเคาน์เตอร์เลย
โอ้ยตาบอด
จะสวยหรือเปล่า
ลูกซอง
อะไรใส่กับพันซอมบี้ประหลาด
อืมเกี่ยวเลย
โอ้โห
โอ้ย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 
อะไรซอมบาซอมบาตีมันซอมบา
กันไก่
ทำไม skill ไม่ได้เอาบักบักเลยบักเลยบักเลย
บึ้ม
โอ้โห
โอ้
เราจะตายเลย
ดิลิ
โอ้
สร้าง
ก่อน
อืม
เฮ้ยนี่นะปิ้วปิ้วปิ้ว
อุ้ยกระแตก
อาเมียมีฮา
เฮ้ยได้ความคอมโบนี่นี่นี่
โอ้ย เฮ้ย
ปี๊ด โอ้ยต้องให้รางวัลแล้วเฮีย
โอ้ยเหี้ยกูทำละ
ไว้ตัวรู้ไอ้เฮีย
เออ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 
โอ้ยตายไป
เออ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 
เออ
มือลายต่อไป
มาร้องอะไรเฮีย
ไอ้หมัดละสิบี
เห ย โอ้ยแม่งล่ม
ดี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปดีทางเอาไป
อ่า
ไปเลยไปเลย เล่นยังไงวะเนี่ย ไม่แน่
เฮ้ย
ใช้ยังไงวะ
โอ้โอ้โอ้
อ่า
โอ้โอ้โอ้
ปืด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 
เฮ้ย
โอ้คน
อ่าตัวใหญ่ระวังนะ
คนขาดเราเองผู้ดี
โอ้ยอย่าคิดว่าไกลแย่ไปเอาไปเอา
เฮ้ยบัตรสกีด
จับเวฟโอ้โอ้โอ้
เออ
เออนี่ลันวีสอง
อ๋อ วินไอ้เหี้ยแท็บขึ้นอีกแท็บเลยวิดีโอเด้ง
ไม่โดนเมื่อกี้นี่ไง
อืมป้องกัน damage ป้องกัน
หรือปะ
damage ป้องกัน damage
เออเหี้ยอะไรเป็นกายแกโหดโอ้ย
เฮ้ยอีอี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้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 เออมีที่สาม
อืมพัดนะ โอ้ยอุ้ยแปลงร่างเลย
หมดแล้ว นี่แน่ปิ้วอ้าว
เออบอกได้บอกได้ อุ้ยเกือบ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 
โอ้ย
ลูกซองอันตราย
คาราฟอ ซาสุโดโอ
ลูกตองอันตราย
วับ วับ
โอ้ยกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
อื
โอ้โอ้
ม
เว้
โอ้
อุ้ย
ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
แปลงร่าง
ผมเกือบเรื่อง
ไอ้เหี้ย
อ้าว
กัน damage กัน damage กัน damage
เว้ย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 
เว้
การอะไร
ย
แอร์สไตร์
เจ้าครู
เนี่ยไอ้เนี่ยเรื่องเรียกโกคู เนี่ย ไปเลยบลู
ซาสุโดโอ
โอ้โอ้ เรียกตัวขาวเฮ้ยเจอตัวนี้บอกชายผู้มีความฝันเลยนะเว้ย
เออ
ผมหาไม่ไม่ฮ่า
โอ
โอ้โดนโดนโดน้โดนได้ยิบยิบไม่กัน
ยลูกโคตรใหญ่อะไอตัวอะไรอ่ะ
เว้ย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 
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
เออ ตามตามตามนะตาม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 นะ
โอ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยกินตัวเซียนเลยอร่อย
เจ็บเลย
ซาสุโดเว้ย
เฮีย
นี่ไง
โกคูแม่งยิงกูตาย
นี่นี่ เอาไปเลยโอ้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 โหขึ้นเลยมูด้าปืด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 
เฮ้ยหยุดเวลา
ไอ้ต้นไม้
แกหยุดเวลาได้เลย
หยุดหยุดหยุดไม่ได้
มันไม่จะหยุดเวลา ปึ้ม ซาสุโดโอ
แล้วก็แล้วก็
เอ้ย เว้ยอย่าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่จังหวะนี้แหละอืออือ อือ มูด้าปืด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 
เฮ้ยบูดา
เอาติดติดเอาเกิดอะไรขึ้นเอาเตอเลยเออ
พายุ อืม เฮ้ย
ไอ้ยังกบไปด้วยเฮ้ยโมโด
อืมเนี่ยสั่งสาระไอ้น้อง
เอาผ่าน
ไอ้คำสาปกอริลลา
คาถาไฟคาถาไฟ โอ้ยเฮ้ยแม่งเออ เออเออ เออเออ
เฮ้ย ขอร้องล่ะ
ไอ้ตัวจริงวะนี่แบบนี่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 
โอ้ย โอ้
ตัวน่าจะเชีย
ย
โอ้ยผม
มาเล
ไอ้กบกบกบโอ้ย
ย ปึ้ม คาถาไฟ
แม่งเจ้าของแม่งเรียกเจ้าของแม่งเรียกก็ตายเองด้วยไอ้เหี้ย
ไปเฮีย
เออ
ซาโดกัน โอ้ย
มี damage โอ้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 
ซาซูโดเออ
อ๋ออะไร
เออ
หมูด้า
โอ้ยเกือบแม่งหวามาเกือบโดนต้นไม้
เกือบเกือบ
อันนี้ไม่เกือบหรอก
กัน damage กัน damage กัน damage คาถาไฟ
นี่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 ไอ้กระโดดเลยส่งตัว ไอ้เหี้ยหมุนกะกะกูตัวขาวเลย
โอ้
อุกิอุกิ อ่าฮะ
ไปเลย ปืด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 บูด้าบูด้าบูด้า บูด้า
เฮ้ย เรียกกูเกี่ยวอะไร
เออ
โอ้
โอ้เร่งเสียงเสียงเยอะ
ยโอ้ ย
ไม่อยากมัน
เฮ้ย มันมันขึ้นนำเป็นศูนย์ป่ะ
อ๋ออุ้ยกูไม่
โอ้เสียงแย่มาก
เอ้า
ตายไม่ตาย
เอ้าเหี้ยกูโดนลูกหลงไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งตัดโหดใช่ไหม
นี่ไง
ไปเลยกษัตริย์อาเธอร์
เร็ว
โอ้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 
เร็วไป เลยสะโพดโอ้ตายเลย
อ่าหมดเวลาแล้วเว้ย
เอาตายอะโปเกต
เออ
จิ้มเลยสิบเจ็ดจุดสอง
เอ้ย Excalibur
damage
ไม่เลย
ไอ้เหี้ยแม่งมันลอย
ผู้คนตายมาจุดข้าง
ลองกูเติมจีเลนด้วย
เฮ้ย
ตัวก็ดีเลยเขาเติมมันยังเฮ้ย
ตังเอ็นฮาสเมน
เปลี่ยนชุด
ไปเลยโทสกะโอ้
เอ้ยผู้เมียสู้กันเถอะ
บึม
ในในโอ้ยเป็นผู้ชาย
เออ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 
เออ
เฮ้ยเปลี่ยนชุด
รู้ป่าวชิโร่เป็นเกย์อ่ะ
เฮ้ยเชื่อยี่น่าเกลือในใน
เออ
เสียบเล
ตีตีตี
ชิโร่เป็นเกย์นะ
ย
เออไปนะ
เฮ้ย
ไปป้องกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตอนนี้แหละปืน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 
เฮ้ย โอ้ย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 เอ้ยบับเลย
ปืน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 
อืม
โอ้ยไม่จริงแย่เลย
อืมอืม อืมอืม
มันมีตัวบินมาบินมาโอ้แย่แล้ว
ไปเลย
นี่ไปถึง
ด็อก
เฮ้ยตาบิน
โอ้ ไอ้ดาบหมุน ดาบหมุนเลย
ตามตามหมุนเลยกันก่อน นี่นี่นี่
กันปู
อืมบัฟ
โอ้ย
ปืนปืน
มาแล้ว
ปืน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หงหรือกูซื้อตัวนี่ดีวะ
ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ตัวนั้นอ้าว
เปลี่ยนชุด
มา ไปตามบินเออ
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยไม่โดนด้วย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย นั่นเหลือหนึ่งไม่อ่ะอ่ะ
กวนผมชายกวนผมชาย
โอ้โหโอ้เฮีย
โอ้โหเย่
ตาย
อะไรด้ามที่ปัก
ลองกูได้
ด้ามที่ปักนี่คืออะไรเนี่ยสองด้ามเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วสี่แขนเหี้ยโอ้
บัฟเลย เฮ้ยโฟอาร์มโฟอาร์ม โอ้ไม่ถึง
เฮ้ยอันโอ้โหเกือบตาย
เพลง
เฮ้ย
ฮูกะเอา
เฮ้ยแขนขาดเนี่ย
เฮ้ย
ล็อกล็อกสังหาร
จะจะจะต่อให้ชิโร่
เฮ้ยนี่แน่
เออ
เฮ้ยแย่เลย
เฮ้ยขวานเตะ
เฮ้ยกันก่อน เฮ้ยจบนี่แหละนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
กำลาย
เมื่อกี้
ฟ้าผ่า
อืม
เพลงแม่ง
เฮ้ย
โอ้ย
โคตร มัน
I am the boy of my sword ไปเลย
ตีแม่งไม่โดนนะ เว้ย อืม
โอ้เป็นเป็นเป้าหมาย
นี่
โอ้ยกากระดาเคนว่ะแม่ง
โอ้ ปืนดีกว่า
แม่ง
ตัวแล้วเนี่ย ปืน นี่แน่นี่แน่
โอ้สูนายยังไม่ทันเล่นเล่นเลย
เฮ้ย
ต้องเอาโบลี่อย่างนี้ต้องเอาโบลี่มา
บัฟก่อนบัฟก่อน ใช่
เฮ้ย
โอ้
เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้
เอออะคืออะไรอ่ะ
โอ้แย่แล้ว
เปลี่ยนชุด
เจอเจอแบ็คเจอแบ็ค เจอแบ็คโลเกียนะเปล่าแบ็คโลเกีย
นี่ โอ้ยตัวเดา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 
โอ้ย
ในงาน เคลียร์แบงค์ลูเคลียร์โอ้ย
ตัวนี้ยังเก่งเลยแหละตัวฟรีตัวราคาหนึ่งพันบาท
ไป คอมโบเลย
โอ้ยอาฮู
ดับแล้ววะ ดับเลือดอ่ะโอ้ดับจิโกะว่ะไปเอา
เออไปเลยกลับไปทำอาหารไป เอา
ไปทำอาหารแล้วแม่สีเรือนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโคตรแรงเลย
ติ้งติ้งหมดใจฉับทุกคิว
วิ อืม
โอ้โน
Exit ลืม skill แล้วเนี่ย
ฉีดลาย
โอ้แย่แล้ว ง่าย
วื้อวิจังหวะนี้แหละ
โอ้ โอ้
มันยังเหลือเอ็กคาลิเบอร์อยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ยตายแล้ว
เอ้คือลื่นไรมา
เฮ้ยเฮ้ยแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ย
หันมาแม่งไอ้สัตว์แม่งกำลังง้างเลยเหี้ย
นี่